กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้อยู่กับวีเจนนะคะ C+ นะคุณผู้ชมนะคะผสมเบอร์รี่ด้วยนะคะรสชาติอร่อยนะคะเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้คอลลาเจนที่มันไม่คาวเลย
ครับ
ในท้องตลาดมันขายกันเป็นหมื่นเป็นพันยี่ห้อแต่ก็การันตีนะคะยังไงก็คาวกินยังไงก็คาวแต่จะคาวมากคาวน้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของเรานะคะแต่สุดท้ายก็ต้องคาวอะค่ะที่บอกไม่คาวไม่คาวไม่มีหรอกค่ะนะคะมันก็คาวมากคาวน้อยนั่นแหละค่ะแต่ตัวนี้ดูดซึมได้เขาเรียกว่า
อืม
90% ทำไมถึงดูดซึมได้ 90% เพราะว่ามันเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นคอลลาเจน type 2 แล้วก็ type 3 นะคะมันจะซึมเข้าไปเลยแล้วมันซึมได้เยอะด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเจ้าอื่นเนี่ยเท่าที่พี่เต๋ารู้มาเนี่ยก็ประมาณ 30% 20% ส่วนที่เหลือคือขับออกไปในรูปแบบของของเสียหมดนะคะผลที่การได้รับเนี่ยมันก็เลยไม่รู้ว่าเรากินคอลลาเจนดีหรือว่าเราร่างกายมันสร้างขึ้นมาเองดีแล้วก็เลยไม่รู้ ตัวนี้มันเหมาะสำหรับใครมันเหมาะสำหรับคนที่เคยประสบอุบัติเหตุหรือผ่าตัดนะฮะคนที่กระดูกหัก คนที่ล้มบ่อยแล้วกระดูกมันมีเขาเรียกว่ามันร้าวมันอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้จะช่วยได้ดีมากเพราะมันลงไปถึง 90% และที่สำคัญพวกน้ำตามข้อต่างๆอย่างจอยต่างๆเนี่ยนะคะมันก็จะเสื่อมไปตามอายุไขมันก็จะปวดตัวนี้จะไปเพิ่มแล้วก็เติมให้ด้วยเช่นเดียวกันส่วนไอ้พวกเล็บผมผิวอันนั้นมันเป็นเสริมขึ้นมามันเสริมขึ้นมานะคะ 90% ซึมเข้าสู่ร่างกายแล้วแถมมีวิตามินซีเพราะวิตามินซีจะต้องทำงานควบคู่กับคอลลาเจนถ้าไม่มีวิตามินซีคอลลาเจนไม่ออกฤทธิ์ดีเท่านี้หรอกค่ะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
โปรโมชั่นเลยนะครับวันนี้เลย 1 กล่องราคาปกติ 1,190 บาทนะครับวันนี้ลดเหลือเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นและถ้าใครสนใจซื้อนะครับโปร 1 กล่องเราวันนี้คุณจะได้รับฟรีกับ
อร่อย
ทางด้านของ วีเจนคอลลาเจนพัทนะครับ1กระปุกขนาดกระปุกใหญ่150 กรัมเนาะ850 บาทไปฟรีๆเลย 1 กระปุกนะครับตัวนี้จะเป็น pure คอลลาเจน type 2และ type 3นะฮะเน้นสร้างกระดูกอ่อนตามข้อต่อดูแลเรื่องผมเล็บผิวต่างๆครบครันเลยแต่ถ้าแฟนรายการของเรานะเอาแค่เมามันนะถ้าใครสนใจซื้อ
ค่ะ
1 กล่อง 999 เนี่ยคุณได้กระปุกใหญ่ไปแล้ว 1 กระปุกคุณจะได้กระปุกเล็กนี่ที่อยู่ตรงนี้ไปอีก 2 กระปุกด้วยกันแถมฟรีๆไปเลยสำหรับแฟนรายการเรา
ค่ะ
999 เท่านั้นเองนะครับสนใจโทรได้เลยนะครับ
ค่ะ
0815597826 หรือที่ LINE @vgen88 นะครับรวมถึง Facebook VGen ไทยเว็บไซต์ vgeninter.com และก็ช่องทางอื่นๆนะครับที่ไม่จะเป็น Shopee เป็น Lazada Shopee i24 หรือเป็น True Shopping ก็ติดต่อได้เลยกับ VGen 4 Plus นั่นเองครับ
มากันที่ข่าวบันเทิงค่ะ
มาในช่วงนี้นะคุณผู้ชมครับไปดูเข้มหัสวีกันหน่อยนะฮะ
หล่อมากเลยหลังๆอ่ะ
ฉีกกฎพระเอกตอนนี้ออกมาพูดกับสื่อแล้ว
ทำไมอ่ะ
เผยขนาดน้องชายตัวเองนะฮะ
ถูกต้องมันเป็นสิ่งที่เข้มควรจะต้องพูด
เล่นเอาฮือฮากันเลยทีเดียวสำหรับพระเอกหนุ่มเข้มหัสวีครับหลังจากออกมาเปิดเผยภาพแล้วก็คลิปใส่ชุดรัดรูปปั่นจักรยานเสร็จแล้วเนี่ยทำให้ชาวเน็ตหลุดโฟกัสจากหน้าหล่อๆของความเท่ไปโฟกัสกลางเป้านะฮะเพราะมันช่างโดดเด่นกระแทกตานะฮะโดยเฉพาะบรรดาเก้งกวางนะครับล่าสุด
ดีดีที่แม่ไม่ใช่เก้งกวาง
พ่อแม่เป็น
ผู้หญิงแท้
แล้วแม่ดูไหม
โอ้
ดูยิ่งกว่า
กูเห็นคลิปยิ่งกว่านี้จ้ะ
นะครับ
นี่ไง
งานนี้นะฮะล่าสุดนะครับหนุ่มเข้มเองก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าคนไม่ค่อยดูจักรยานนะเขามาดูไอ้น้องชายผมนะซึ่งจริงๆเนี่ย
ขอภาพใหญ่หน่อยได้ไหมคะ แต่มันเก็บจะเรียบเลยอ่ะ
บอกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเยอะแต่ของตนอ่ะมันเป็นทางตามยาวไม่ได้เป็นทางกว้าง
หล่อจังเลย
มันก็จะเห็นแค่ตามทางยาวอันนี้เล่าให้ฟังนะไม่ได้อวดจริงๆ
หล่อนะ
น้องชายก็ยาวซะด้วยคือพี่ๆช่างแต่งหน้านะเขาก็บอกว่าเธอตั้งแต่วิดีโอนั้นออกมาเนี่ยเพื่อนฉันก็พยายามที่จะถามเข้ามาว่ายาวจริงเหรอตนก็บอกว่ามันก็ยาวแหละแต่ก็ไม่อยากจะขายของเยอะมาก
มาดูนิ้วสิ อันนี้ลูกตกเปแล้วนะ
นะครับถามว่ามั่นใจในคุณภาพไหม ก็ถ้าตามยาวนะคือบุคลิกเนี่ยอาจจะเอเชียแต่ถ้าน้องชายผมจะไปทางแอฟริกานะฮะอันนี้เล่าให้ฟังนะไม่ได้อวดนะฮะ
เดี๋ยวกูมึงอวดแล้วอย่างเงี้ย
คือเล่าให้ฟังเฉยๆนะฮะคือ
อีแค่มึงไม่ต้องมาพูดอะไรเยอะ
เอาใหม่
มาเปิดให้แม่ดู
คือถามว่ามีคนโฟกัสจุดนั้นเกินไปคือมันก็เลยจุดนั้นมาแล้วเพราะทุกคนโฟกัสหมดแล้วเขาบอกน้องเนี่ยใส่ชุดปั่นจักรยานบ่อยนะพี่ชอบเลยใส่บ่อยๆเด้อรู้สึกว่าหุ่นน้องดีนะฮะแต่เขาก็ไม่ได้ดูหุ่นเราเลย
ผอมลงเยอะนะผอมลงเยอะเลยอ่ะ
ใช่ก็พยายามจัดระเบียบครับเวลาใส่ชุดแบบนี้ให้มันแบบเห็นน้อยที่สุดก็ถือว่าเป็นการตอบแทนพี่ๆนะฮะ
นี่เห็น ชุดพวกนี้แล้วน้องไม่รู้ใส่กี่ชั้นน่ะมันก็เลยทำให้จินตนาการมันหยุดนะคะ
แต่เข้มเนี่ยชอบปั่นจักรยานมากนะเคยเห็นมีคลิปหนึ่งที่ขออนุญาตซื้อรถจากคุณแม่300,000หรือ400,000ไม่รู้อะ แม่ก็บอกว่าซื้ออีกแล้วเหรอ
แต่เขาผอมลงเยอะเลยนะ
เยอะสิตั้งแต่คำ
ผอมเยอะเลยตอนแรกก็ตัวยังหนาๆอยู่แต่ตอนหลังตัวบางลงมาเยอะเลย
รีน
หล่อหล่อมากคนเนี้ยเคยเจอที่ดอนเมืองหล่อมาก หล่อจริงหล่อแบบนึกว่าคนใต้ทีแรกนึกว่าหนุ่มใต้แต่จริงๆไม่ใช่เป็นหนุ่มอีสาน
ครับ
หล่อจริงๆนะคะ แล้วดูท่าทางเป็นคนตลกด้วยนะเป็นคนตลกตลกด้วยไม่ใช่เป็นคนที่แบบเงียบขรึมนะเป็นคนแบบหนุ่มตลกตลกอะ
ฮีเรน
ทีเล่นจริงๆกูอยากเป็นเบาะจังเลย
เกิดมาเป็นเบาะเหรอเป็นอาน
อยากเป็นเบาะ เป็นอาน ค่ะ เนี่ยแหละเทสกูมึงเอ้ยเข้มหัสวีเนี่ย
เข้มหัสวีนะ คุณผู้ชมครับนี่ดีกว่าไปดูอีกเรื่องหนึ่งดีกว่าเครียดเลยร้องไห้หนักสำหรับคิมเบอร์รี่วันแต่งงานส่อแววมีปัญหาแล้วนะครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วสำหรับงานแต่งงานของคู่พระนางหมากปริญและก็คิมเบอร์รี่นะฮะที่ถูกจัดขึ้นในวันที่ 14 กันยายนนี้คือกลางเดือนนี้นะครับ
ค่ะ
ที่ประเทศอิตาลีนะครับซึ่งทั้งคู่มีการเตรียมงานกันมาอย่างดีแล้วก็โดยใช้เวลาเป็นปีในการ take งานเลยนะแต่ล่าสุดเนี่ยนะก็กลับได้มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นหลังจากหนุ่มหมากได้ออกมาโพสต์ภาพด้านหลังของสาวคิม
ค่ะ
โดยหมากเองเนี่ยนะฮะเผยภาพนั้นของสาวคิมเบอรี่ระบุว่าสาวคิมกำลังเครียดจนร้องไห้หนักเพราะอาจจะมีเรื่องไม่คาดฝันในวันแต่งงานของทั้งคู่ที่ประเทศอิตาลีซึ่งสาวแววเจอปัญหาทั้งที่ทั้งคู่นะอุตส่าห์มีการเตรียมงานกันอย่าง แน่นอนว่าเข้มแข็งและแข่งขันกันมาโดยตลอดนะฮะ
ค่ะ
โดยหมากปริญนะครับระบุแคปชั่นแบบนี้บอกว่าว่าที่เจ้าสาวเครียดจนร้องไห้เพราะงานแต่งงานอาจเกิดปัญหาและไม่เป็นไปตามฝันเนื่องจากสภาพอากาศมันไม่เอื้ออำนวยเลยที่อิตาลีนะคุณเขาเครียดมากครับร้องไห้ไปแล้ว1ทีกับฟ้าฝนวันที่
ค่ะ
14นะฮะ
ค่ะ
ด้านแฟนคลับก็แล้วก็รวมถึงเพื่อนๆดารานะครับในวงการก็ให้กำลังใจกันนะฮะบอกว่าไม่ต้องเครียดเดี๋ยวก็
ค่ะ
คงมันก็ต้องดูหน้างานเรื่องฟ้าฝนนะมันแหมพูดอะไรไม่ได้เลยเนาะ
เออ ใช่
ห้ามอะไรก็ห้ามได้แต่ห้ามฟ้าฝน
ห้ามคนจะขี้ห้ามคนจะคลอดห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามไม่ได้ค่ะ
ห้ามไม่ได้จริงๆเพราะมันมาแล้วมันเบรกไม่อยู่ละ
นะคะ เหมือนมึงอะห้ามเพื่อนมึงไม่ได้ไง
ใครอะ
อีมีกรอบไง
ห้ามมันทำไม
ห้ามมันโมกอย่างเงี้ยห้ามไม่เคยได้
ห้ามได้
<laughs> ของจ่อปากอยู่แล้วอีนี่เอาเข้าปากหมด
พอมันจะจอบปุ๊บหยุดเนี่ย
โอ้โหมันจะได้เอาหินปาหัวมึงสิ
มันก็เลยเอา
มึงเป็นใครมาสั่งกูไอ้สัตว์
อุ้ย
ด่ามึงแน่นอน กูรู้นิสัยมันอะ
ไม่จริงมันไม่เคยด่านี่
นะคะ อ่ะหมดยัง
หมดแล้วนะคะ
เอาฝากไปด้วยนะคะคุณผู้ชมนะคะพี่เต๋าบอกเลยนะซื้อไปลองก่อนเลย1กระปุกก็คุ้มแล้ว1กล่องก็คุ้มแล้วคุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะ มันดูดซึมได้ 90% แล้วเนี่ยกินทุกวันเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่คาวอันนี้กล้าการันตีพี่บอกเลยนะคะว่าคอลลาเจนเนี่ยจะคาวมากคาวน้อยยังไงก็ต้องคาวมันก็ต้องเหม็นอยู่แล้วนะคะแต่ว่าตัวนี้ไม่เหม็นนะคะไม่มีกลิ่นคาวเลยแล้วก็มีเบอร์รี่และในเบอร์รี่มีวิตามินซีสูงคอลลาเจนถ้าจะทำงานให้ดีต้องมาทำงานควบคู่กับวิตามินซีและมันจะเห็นผลได้ดีคือ
ครับ ครับ
90% ในการดูดซึมช่วยในเรื่องของอะไรคนที่ผ่าตัดกระดูกคนที่มีปัญหาเรื่องล้มแล้วก็กระดูกหักหรือว่ากระดูกร้าวกระดูกพรุนนะฮะตัวนี้กินได้ดีซื้อให้คุณแม่กินซื้อให้ตัวเรากินทั้งผู้หญิงผู้ชายกินได้หมดเพราะว่ามันสำคัญจริงๆเราอาจจะมองว่าไม่ต้องกินหรอกมันอย่างงู้นอย่างนี้แต่เมื่อวันหนึ่งมันแต่ที่เราประสบอุบัติเหตุแล้วกระดูกเราหักกระดูกเราเปราะเนี่ยเราจะนึกถึงตัวนี้เลยคุณผู้ชมนะฮะวันนี้นะฮะมาพร้อมโปรพิเศษค่ะ
อ่า โปรพิเศษเลยนะครับ1กล่องปกติราคา 1,190 บาทครับวันนี้พิเศษเหลือเพียง999เท่านั้นเองคุณผู้ชมและถ้าใครสนใจซื้อ1กล่องนะโปร999เนี่ยคุณจะได้ฟรีกับนี่เลยครับเป็นกระปุกใหญ่นะฮะ150 กรัมของ วีเจนคอลลาเจนพัทนะครับตัวนี้จะเป็น pure คอลลาเจนเลยนะแบบ pure ๆเลย type 2และ type 3สร้างกระดูกอ่อนดูแลเรื่องของเล็บผมผิวต่างๆตามคงตามข้อกระดูกเนี่ยดีเลยได้กระปุกใหญ่ไปแล้วและถ้าแฟนรายการเราซื้อ1กล่องได้กระปุกเล็กไปอีก2กระปุกนะฮะเนี่ยเหมือนที่คุณเนี่ยซื้อกล่องสีชมพูใช่ไหมสีม่วงสีชมพูเนี่ยแล้วคุณก็ได้3กระปุกไปเลยนะครับแค่ 999 บาทเท่านั้นถ้าใครสนใจกับทางด้านของ
ค่ะ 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 ค่ะ
VGEN C Plus ครับนี่เลยโทรเบอร์นี้ครับ 0815597826 หรือที่ LINE @VGen88 นะครับรวมถึง Facebook VGen ไทยเว็บไซต์ vgeninter.com และช่องทางอื่นๆก็สั่งได้เช่นเดียวกันจ้ะ Lazada Shopee Shopping @24 แล้วก็ True Shopping ได้เลยค่ะ
พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ